สวัสดีครับ ผมเอก ธณากรนะครับ ดารานักแสดงผู้กำกับ แล้วก็โปรกอล์ฟนะฮะรับสอนกอล์ฟทั่วไปด้วยนะครับนะ ปัญหาของผมนะครับก็คือแสงแดดและก็ลมนะฮะหรือว่าแสงไฟเวลาเราถ่ายทำละครนะครับ คือบางเรื่องบางฉากเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใส่แว่นดำป้องกันแสงได้นะครับ ไม่สามารถที่จะใส่แว่นป้องกันแสงได้ดังนั้นเนี่ยมันจะเลยทำให้มีปัญหาในเรื่องของดวงตาและก็สายตา หรือแม้กระทั่งเราเล่นมือถือดูมือถือตลอดเวลาคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าปวดตามากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาเหล่านั้นหมดไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมมีตัวช่วยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ช่วยได้ดีมากนะครับนะ Inter Klear ตัวนี้แหละนะครับที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตผมกลับมาเหมือนเดิมนะดังนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเหมือนผมนะฮะลองดูนะครับ Inter Klear ครับบอกเลยว่าดีจริง